นรกถาวรไม่มี แต่อยู่นาน อยู่ซ้ำอยู่นาน พญายมมีไหม พระเจ้าเรียกอะไรพญายมเราเรียกพญายมพระพุทธเจ้าเรียกยมัสสะ นะ นิรยบาล พวกที่พาสัตว์นรกไป นะ ยมัสสะ <coughs> ก็จะถามถึงเทวทูตห้า เคยเห็นคนแก่คนเจ็บนะเคยเห็นคนเกิดไหมคนแก่คนเจ็บคนถูกลงทัณฑ์กรรมกรคนตายไหม นี่ แล้วเป็นไง ทำความดีบ้างไหม ไม่ได้ทำเลย ยมัสสะจะนิ่งพอนิ่งปุ๊บนายนิรยบาลเนี่ย นะ ก็จะรู้ ว่าจะต้องทำอย่างไรต่อไปด้วยอาการนิ่งของยมัสสะ ก็คือเป็นการเริ่มต้นเข้าสู่กระบวนการของนรก นะ ยมัสสะเห็นแล้ว ตัวเองก็ยังกลัวเลย เพราะตัวเองก็ยังเป็นปุถุชนต้องเกิดแก่เจ็บตาย และตัวเองก็คงไม่พ้นต้องมาเป็นสัตว์นรกนี่อีกครั้งหนึ่ง ยมัสสะก็เลยปรารถนาว่า เมื่อตายแล้วเนี่ยขอให้ได้เกิดเป็นมนุษย์ พระพุทธเจ้ารู้ความคิดของยมัสสะเล่าให้สาวกฟัง เล่าให้ภิกขุทั้งหลายฟังนี่ยมัสสะกำลังคิดอย่างนี้ นะ บอกขอให้เกิดเป็นมนุษย์ ขอให้เกิดทันพระผู้มีพระภาคเสด็จอุบัติขึ้นในโลก นะ และขอให้เราเนี่ยได้เข้าไปนั่งใกล้ พระผู้มีพระภาคขอให้พระผู้มีพระภาคเนี่ยทรงแสดงธรรมแก่เรา และขอให้เราเนี่ยรู้ทั่วถึงธรรมที่พระผู้มีพระภาคทรงแสดงแล้ว นี่เป็นความปรารถนาของยมัสสะ ซึ่งเขาก็อยู่ในนรกเขาก็เห็นอยู่ นะ เขาก็เลยปรารถนา ที่จะรอดพ้นจากสิ่งเหล่านี้ และสิ่งเหล่านี้เนี่ยไม่ได้มีใครมีอำนาจบันดาลให้ใครลงใครขึ้นใครอะไร แต่กายกรรมวจีกรรมมโนกรรมของสัตว์เหล่านั้นเอง เป็นตัวพาไป วัชชาถามพระศาสดาว่าเมื่อกายนี้แตกทำลายแล้วเรายังไม่ได้กายใหม่อะไรเป็นเหตุปัจจัยของการได้กายใหม่ พระผู้มีพระภาคบอกว่าตัณหา ตัณหาความอยากเป็นตัวพาไป สู่ภพใหม่